ที่ห้องประชุมสำนักการสาธารณสุข ศูนย์บริการชุมชนบ้านโนนทัน นายจุลนพทองโสภิต รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นและคณะได้เข้าร่วมประชุมกับคณะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำเขตเทศบาลนครขอนแก่น ประจำเดือนธันวาคม พร้อมได้พูดคุยกับคณะอาสาสมัครสาธารณสุขแต่ละเขตว่าให้เน้นในด้านสุขภาพของประชาชน พร้อมดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพองค์กร แนวทางการพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพ การจัดการด้านสาธารณสุขมูลฐาน และให้อาสาสมัครสาธารณสุขได้นำเสนอโครงการที่ดีที่เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังมีการเปิดโอกาสให้กับประชาชนได้มีส่วนร่วมเสนอแนะแนวทางที่ดีในการพัฒนาควบคู่ไปด้วยกัน ภายใต้การมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐและประชาชน ที่ศาลาชุมชนหน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นประธานการจัดงานถวายพระพรวันพ่อ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ชาวชุมชนหน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นจัดขึ้น เพื่อเป็นการถวายพระพร ร่วมสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้ได้จัดขึ้นในวันที่ สิบ ธันวาคม มีการถวายพานพุ่ม ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมกับมอบประกาศนียบัตรให้กับพ่อดีเด่นประจำชุมชน และผู้สูงอายุที่ทำความดี และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้มอบสนามกีฬาของชุมชนที่เทศบาลนครขอนแก่นได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังกายของเยาวชน ประชาชน อีกทั้งเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีเนื้อที่รวมกว่า สิบ ไร่ ที่ศาลหลักเมืองขอนแก่น นายสุวนิช ศิลาอ่อน ปลัดเทศบาลนครขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ ให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองส่วนกลาง โดยมีนายสมดี คชายั่งยืน ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานทะเบียน กรมการปกครอง ตัวแทนอธิบดีกรมการปกครอง พร้อมด้วยคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมเทศบาลนครขอนแก่น พร้อมทั้งร่วมสักการะศาลหลักเมืองขอนแก่น ทั้งนี้คณะเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมกับผู้บริหารของเทศบาลนครขอนแก่น โดยมีหัวข้อการประชุมประกอบด้วย การจัดตั้งผู้ดูแลศาลหลักเมือง และคณะกรรมการบริหารงานอย่างเป็นทางการ ให้ศาลหลักเมืองเป็นสถานที่สาธารณะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมือง ไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นเจ้าของโดยหาผลประโยชน์กับสถานที่ดังกล่าว เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาของการจัดสรรประโยชน์ในบริเวณศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นคำสั่งของอธิบดีกรมการปกครองให้ปฏิบัติร่วมกันทั่วประเทศ โดยที่ผ่านมาบางจังหวัดได้มีการหาผลประโยชน์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าว สร้างความเข้าใจผิดต่อประชาชนเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันจังหวัดขอนแก่นไม่มีปัญหาในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด ในที่ประชุมจึงได้มีมติให้จัดตั้งผู้จัดการ ผู้ดูแลศาลหลักเมืองอย่างเป็นทางการ สามารถตรวจสอบรายรับรายจ่าย ต่อเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง และนายอำเภอในท้องที่ได้อย่างโปร่งใส ทั้งนี้การจัดตั้งต้องได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนในการมีมติร่วมกัน จากที่คณะอนุกรรมการกพรได้พิจารณารางวัลนวัตกรรมการให้บริการแก่ประชาชน เทศบาลนครขอนแก่น ได้รับรางวัลคุณภาพการให้บริการประชาชน และมาตรฐานศูนย์บริการร่วมเคาน์เตอร์บริการประชาชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นได้รับรางวัลดีเด่นประเภทนวัตกรรมการให้บริการสำหรับกระบวนงานโครงการเทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่เป็นการกระจายภารกิจที่เทศบาลรับผิดชอบในการให้บริการและการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในเขตเทศบาลร่วมดำเนินการโดยการถ่ายโอนให้ชุมชนรับไปดำเนินการแก้ไขหรือให้บริการประชาชนในพื้นที่ของชุมชนเอง ซึ่งจะมีพิธีมอบรางวัลในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีนายชวรัตน์ ชาญวิรกุล รองนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีและมอบรางวัล พร้อมกันนั้น นายพิรพล พัฒนพิรเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นผู้รับมอบรางวัล ณ หอประชุมกองทัพเรือ ถนนอรุณอมรินทร์ บางกอกใหญ่ กรุงเทพ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านตูม สำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่น จัดประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ให้กับคณะครูโรงเรียนเทศบาลทุกโรงเรียน โดยมีนายเรืองชัย ตราชูปราณ สภาเทศบาลนครขอนแก่น นายธวัชชัย รื่นรมสิริ รองนายกเทศมนตรีฝ่ายการศึกษา ให้เกียรติเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเทศบาลนครขอนแก่น โดยการนำของนายพิรพล พัฒนพิรเดช นายกเทศมนตรี ได้ให้สำนักกอง โรงเรียนและทุกหน่วยงานในสังกัด ให้มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าหมาย ตัวชี้วัดในการปฏิบัติงาน โดยมีดอกเตอร์ชาญชัย จารุภาส อาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ผู้เชี่ยวชาญการจัดทำค่า เค พี ไอ และแผนยุทธศาสตร์ทั้งแบบกลุ่มและแบบบุคคล ให้การบรรยายอบรม ทั้งนี้การจัดทำแผนยุทธศาสตร์จะทำให้สามารถวัดค่ามาตรฐานในการปฏิบัติงาน สามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งเป็นการวัดมาตรฐานของบุคลากรในการปฏิบัติงาน ให้เกิดความพร้อม และเป็นมาตรฐานก่อให้เกิดภาพลักษณ์ในด้านที่ดีต่างๆขององค์กร มีคณะผู้บริหาร อาจารย์เจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรมกว่า สองร้อย คน ที่ลานกีฬาต้านยาเสพติด ริมบึงแก่นนคร นายจิรนพทองโสภิต รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นประธานเปิดการแข่งขัน แอโรบาตอนคอนเทส สองพันแปด ครั้งที่สอง ด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครขอนแก่น เครือข่ายสื่อสร้างสุขภาวะ เด็กและเยาวชนครอบครัวขอนแก่น และองค์กรเครือข่ายแววแสงนิมิต ร่วมกันจัดการแข่งขัน แอโรบาตอนคอนเทส ครั้งที่สอง ขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาให้ประชาชน เกิดการตื่นตัวเรียนรู้ ออกกำลังกายอย่างถูกต้องปลอดภัย เหมาะสมกับตนเอง รวมถึงการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับร่างกายของประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น สำหรับการแข่งขัน แอโรบาตอนคอนเทส เป็นการแข่งขันแบบทีมเต้นต่อเนื่อง ไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง โดยมีกรรมการเป็นผู้นำเต้น ซึ่งแต่ละทีมมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า สิบ คน เกณฑ์การตัดสิน ประกอบด้วยความพร้อมเพรียงของทีม การแต่งกาย ความอดทน แข็งแรง ความอึดของแต่ละทีม ทั้งนี้ ทีมที่ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท มีทีมแอโรบิกจากชมรมต่างๆทั่วขอนแก่น เข้าร่วมการแข่งขันมากมาย เทศบาลนครขอนแก่น พร้อมด้วยผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการงาน และพนักงานเทศบาล ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ที่เดินทางมาศึกษาดูงานเพื่อสร้างศักยภาพ จังหวัดขอนแก่น หนองคาย อุดรธานี โดยได้มีการบรรยายถึงภารกิจการทำงานของเทศบาลนครขอนแก่น นโยบายการกระจายอำนาจให้กับประชาชน ได้ทำงานอย่างเต็มที่ อาทิ โครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน โครงการเทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ รวมถึงโครงการอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล่าสุดเทศบาลนครขอนแก่นได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท ที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จากกรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และรางวัลนวัตกรรมดีเด่นในการให้บริการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากอนุกรรมการพัฒนาระบบราชการเฉพาะกิจเกี่ยวกับการยกระดับคุณภาพมาตรฐาน อำนวยความสะดวกต่อประชาชน และพร้อมกันนั้นได้มีการทำกิจกรรมและรับประทานอาหารร่วมกันเพื่อสร้างความสมานฉันท์ระหว่างองค์กรอีกด้วย นายพีรพลพัฒนาพิรเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาล ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่กรรมการมาตรฐาน การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่เดินทางมาตรวจประเมินผลการบริหารงานบุคคล ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่เป้าหมายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะ พร้อมทั้งร่วมหาแนวทางพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โอกาสนี้ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้รายงานข้อมูลทั่วไปให้กับคณะได้รับทราบ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนทัศนะแนวความคิดร่วมกัน อีกทั้งได้ให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครขอนแก่น แสดงความคิดเห็นในทางสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาปรับปรุงรวมถึงพิจารณาค่าตอบแทน ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่สวนผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ถังข้าวหมูฟื้นฟูชีวิต บ้านสงเปือย อำเภอเมือง ขอนแก่น นายพีรพลพัฒนาพิรเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาบุคลากร ในสังกัดเทศบาลนครขอนแก่น โดยเฉพาะบุคลากรทางการศึกษา จากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งหมด สิบเอ็ด โรงเรียน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ หัวหน้าส่วนงานของเทศบาลนครขอนแก่น ทั้งนี้กิจกรรมนี้เป็นโครงการต่อเนื่องที่มุ่งให้ความสำคัญกับบุคลากร ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติในการเป็นมนุษย์โดยแท้ โดยการนำสมาธิมาปรับใช้กับการดำรงชีวิต เพื่อพัฒนาบุคลากรในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ให้เข้าใจถึงเจตนารมณ์ในการทำงานที่ดี และเสริมสร้างการทำงานเป็นทีม ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ขณะเดียวกันเป็นกระบวนการที่นายพีรพลพัฒนพิรเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้ให้ความสำคัญต่อบุคลากรในองค์กร และเป็นยุทธศาสตร์รูปแบบใหม่ในการปฏิบัติงาน โดยโครงการดังกล่าวจะจัดให้มีขึ้นเป็นรุ่นๆอย่างต่อเนื่อง